ยายมะเหมี่ยวเผลอไม่ได้เลยนะเข้าแต่ร้านเครื่องสำอาง
ครีมอาบน้ำเด็กแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
ยายมะเหมี่ยว
เอ้าแม่เข้ามาทำไม
เผลอไม่ได้เลยนะกับพวกเครื่องสำอางเนี่ยมันจะแต่งอะไรนักหนาลิปอยู่บ้านก็เยอะแยะแล้วมันจะใช้อะไรนักหนา
หนูไม่ได้มาซื้อเครื่องสำอาง
ไม่ได้ซื้อแล้วแกจะเข้ามาทำไมแม่กับน้องรอตั้งนานแดดร้อนก็ร้อน
ก็หนูมาซื้อของใช้ให้แม่ไง แล้วก็ซื้อแพมเพิร์สให้น้องเนี่ย
เอ้า ร้านเครื่องสำอางมีของแบบนี้ด้วยเหรอ
มีทุกอย่างเลยแม่เนี่ย ของใช้มีหมด คราวหลังแม่ก็มาซื้อที่นี่ที่เดียวถูกด้วย มีแต่ว่าหนูมาซื้อเครื่องสำอางอะไรของแม่เนี่ย
ก็เห็นมันเป็นร้านบิวตี้ก็นึกว่ามีแต่เครื่องสำอาง
คิดตังเลยค่ะ
ทั้งหมด หกร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ สนใจสะสมแต้มไหมคะ
สะสมแต้มอะไร
ทางร้านมีให้ลูกค้าสะสมแต้มค่ะ ซื้อครบ สามร้อย บาทได้ หนึ่ง แต้ม ถ้าลูกค้าสะสมครบ สิบ แต้มจะได้ส่วนลด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเลยนะคะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกฉันไม่ค่อยได้เข้ามาซื้อ
สะสมไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่มีวันหมดอายุ วันนี้ลูกค้าซื้อครบ หกร้อย ได้ตั้ง สอง แต้มเลยนะคะ
เออดีดีดีมะเหมี่ยวสะสมกับเขาไปเลย